ที่ด้านหน้าของบูธ Audi Thailand นะครับ เราจะเห็นเจ้า Q2 สีเหลืองโดดเด่นพร้อมกับแฮชแท็กคำว่า Untaggable นะครับ ซึ่งหลายๆ คนอาจจะสงสัยนะครับ วันนี้เนี่ยผมอยู่กับผู้บริหารนะฮะจาก Audi Thailand นะครับ คุณธีรคุปต์นะครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังเนาะว่าจริง
ครับ
ๆ แล้วเนี่ยคำนี้เนี่ยมันมีความหมายยังไงกับ Q2 ครับ
ครับ จริงๆ นิยามของคำว่า Untaggable ครับคือรถ
ครับ
Q2 รุ่นเนี้ยครับ มันสามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของลูกค้าได้ ผู้ขับขี่ได้ไม่ว่าจะเป็นด้วยรูปลักษณ์ของมัน หรือแม้กระทั่งตัวรถของมันเอง
ก็คือตอบโจทย์ได้หลากหลายสไตล์
ครับ
มันตอบโจทย์ได้ด้วยอะไรครับ ด้วยสเปคของรถหรือว่าด้วยอะไรครับ
จริงๆ ก่อนอื่นเราต้องพูดถึงดีไซน์ก่อนครับว่า
ครับ
Q2 คันนี้ครับเป็นน้องใหม่ล่าสุดหรือน้องเล็กด้วยซ้ำนะครับในบรรดา
อืม
Q โมเดลทั้งหมดของที่ Audi มี
ครับ
แล้ว Q2 คันนี้ก็มาพร้อมกับ design language ที่ไม่เคยมีมาก่อน ถูกใช้ครั้งแรกใน
อืม
Q2
อืม มันก็คือเป็นใหม่มาก
มันมีทั้งความ fresh
อืม
มันสามในความหมายของ Untaggable เนี่ยครับ คือมันบ่งบอกถึงความหลากหลายในการความนิยามของมัน
อืม อืม
คือเราไม่สามารถจะ tag อะไรกับ Q2 คันนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นคูเป้หรือ SUV
อืม
Hatchback ไหม
อืม
เป็นรถ City หรือว่าเป็น Crossover คือมันเป็น
อืม
Untaggable ครับ
ครับผม อันนี้ก็คือในเรื่องของดีไซน์ด้วยเนาะแล้วในเรื่องของตัวสเปครถอะครับ
ครับ
อันนี้มันเหมาะสมกับหลากหลายรูปแบบยังไงบ้างฮะ
จริงๆ ถ้าพูดถึงตัวสเปครถอะครับ เครื่องยนต์ 1,400 ซีซี แต่สามารถให้แรงขับเคลื่อนได้มากถึง 150 แรงม้า
อืม
ก็ถือว่าตอบสนองผู้ขับขี่ได้ดีแน่นอนครับ
ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์แล้วก็ดีไซน์ที่ตอบสนองตอบโจทย์หลากหลาย แต่ถามไปที่คุณธีรคุปเองดีกว่าว่าชอบเจ้า
ครับ
Q2 เนี่ยในมุมไหนมากที่สุด
ครับ จริงๆ จุดแรกก่อนที่ผมชอบคือดีไซน์ครับ
อืม
คือด้วยความที่เมื่อกี้ผมได้กล่าวไปแล้วว่ามันมีความ fresh ในตัวมันมาก Q2 ตัวนี้นะครับ
อา ครับ
มันเป็นโมเดลที่ไม่เคยมีมาก่อน
อืม
ส่วนอีกอย่างหนึ่งสเปคที่ผมรู้สึกว่า
ครับ
ผมชอบ Q2 คันนี้
อืม
คือไฟหน้า LED ที่มันมีความโดดเด่น มันมีเพิ่มเสน่ห์ให้กับรถที่มันมีทรง
อืม
diagonal เหลี่ยมๆ
อืม
แต่มันก็มี LED มาตัดไว้ให้
นะ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งรุ่นใหม่ที่สวยงามจริงๆผมเดินมาที่บูธเนี้ยก็แบบชอบเรื่องเจ้าตัวนี้โดดเด่นมาแต่ไกลเลยก็ใครที่สนใจนะครับ
ครับ ครับ
แวะเวียนมาสัมผัสประสบการณ์ Audi ได้ที่บูธ Audi Thailand นะครับวันนี้ขอบคุณคุณธีรคุปที่มาพูดคุยกับเราครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ